แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้กับ Bike DIY นะครับวันนี้ผมเกือบจะเป็นผู้ประสบภัยนะครับทุกคนวันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะเป็นชีวิตจริงๆเลยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยจะออกจากประตูเนี่ยไม่ได้นะ เนี่ยมันหมุนรอบ มันหมุนรอบรอบตัวเองเงี้ยครับหมุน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 รอบตัวเองเงี้ยนะครับเปิดไม่ได้นะครับเนี่ยนะ วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูข้างในแล้วก็มาดูวิธีการซ่อมบำรุงรักษากันนะครับว่า ทำยังไงมันจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เดี๋ยวจะมาแกะตรงนี้กันว่าข้างในเนี่ย กลไกมันทำงานยังไงแล้วก็เราจะทำยังไงให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับถ้ามันไม่ยังไม่พังนะ สิ่งแรกเลยนะครับที่ ทุกคนต้องมีนะครับก่อนที่จะทำการซ่อมก็คืออาจจะเป็นคีมเล็กๆนะขาดไม่ได้คือไขควงนะครับคีมหรืออะไรก็ได้แบนๆเราจะมาใช้การงัดกิ๊บมันออกนะครับคลิปกิ๊บที่สอดประตูตรงนี้เอาไว้นะครับมีกิ๊บสองตัวไม่ให้มันหลุดออกมา ว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ ใช้ไขควง นะครับไขควงแฉก ขันฝาปิดตรงนี้ออกมานะครับตรงนี้มันจะเป็นแค่ฝาปิดเฉยๆนะทุกคนนี่ เป็นสกรูน็อตสั้นๆนะ นะครับ มันจะเป็นแค่ฝาปิดเฉยๆเนี่ยเราเอาออกมาได้เลยมันจะปิดตรงนี้ไว้นะ เนี่ยออกมาแบบนี้นะครับคีมงัดมันออกมานะครับ นี่ ไม่จำเป็นต้องเอาออกทั้งหมดก็ได้นะแต่ว่าในคลิปเนี่ยผมจะเอาออกทั้งสองอันนะเนี่ยงัดมันจะเป็น เป็นสลักทุกคนเป็นสลักสอดไว้แบนๆแบบนี้นะครับนี่ ผมจะเอาออกให้เห็นเลยว่าโครงสร้างข้างในมันเป็นยังไงนะ นี่งัดมันออกมานะครับงัดออกมา แล้วก็ดึงออกได้เลย นี่นะครับอย่าให้มันตกลงไปข้างล่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ดึงออกมาได้เลย ง่ายๆแบบนี้ นี่ข้างในมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจะทำงานด้วยลักษณะกลไกเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยวหมุนกลับไปกลับมา ทุกคนจะสังเกตว่ามัน มันเป็นยังไงครับ มันเกิดการคลอนตัวมันเกิดการหลุดหลวมเนื่องจากว่าเราติดตั้งมาหลายปีแล้วก็ อ่าเราใช้งานมันตลอดนะครับมันก็เลยเกิดการโยกคลอนนะครับเนี่ย น็อตสองตัวนี้เองที่ทำให้มันเกิดปัญหานะเลื่อนลงมาให้สุดนะครับมันมันจะสามารถโยกได้นิดหนึ่งนะ กดลงมาให้สุดแบบนี้นะเพื่อให้มันเขี้ยวมันทำงานได้เต็มที่ ล็อกเลยทำการไขสกรูให้แน่นนะ เนี่ย เอาเอาให้แน่นตึงมือระวังอย่าให้หัวสกรูเนี่ยมันมันเกิดความเสียหายนะทุกคนนะ อืม อ่าแบบนี้นะครับ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากเป็นเดือย เดี๋ยวจะซูมให้ดู นั่นนะครับเห็นไหมเป็น เป็นหยักๆเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเนี่ย ตัวที่จะทำหน้าที่เปิดเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในเมื่อเราขันสกรูให้แน่นแล้วเนี่ย เวลาเราจะประกอบนะครับ ก็ให้เอา อ่าตัวหยักๆเนี่ยขึ้นมา ด้านบนแบบนี้นะครับ ขึ้นมาขนานแบบนี้ อ่าถ้าอยู่แบบนี้มันเอาเข้าไม่ได้นะ เนี่ยอยู่แบบนี้ก็เอาเข้าไม่ได้ ต้องให้มันอยู่แบบนี้นะครับ ร่องตัวนี้ก็ต้องอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ โอเค อ่าเสร็จแล้วเราก็จะสวมไปเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย สวมเข้ามาเลย นี่ เราก็ใช้เหล็กสอดแบบนี้ อ่าเนี่ย เสร็จแล้วครับแค่นี้ ต่อไปเราก็ลองหมุนดู เห็นไหม เนี่ยมันทำงานได้แล้วนะครับ มันก็ไม่หมุนรอบทิศทางแล้วนะครับ นี่ มาดูกลไกข้างในว่ามันทำงานยังไง ตอนที่เราหมุนน่ะ นี่ ไอ้เดือยตรงเนี้ยที่เราหมุนตะกี้เนี่ยนะครับมันก็จะมา มา มาเกี่ยวเข้ากับตัวล็อกด้านในนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวล็อกด้านในอยู่ข้างในนะครับเนี่ยคอยทำหน้าที่ตีลงเนี่ย เกี่ยวขึ้นตีลงเกี่ยวขึ้น มันเป็นฟันนะทุกคนเป็นฟันโอเคครับทุกคนก็นอกจากไอ้ตัวเนี้ยน็อตมันจะคลายออกมาเฉยๆแล้วนะครับมันก็ยังมีเจ้าตัวเดือยล็อกนี่แหละนะครับเป็นทั้งชุดเลยนะครับที่มันสึกหรอนะครับถ้ามาดูตรงที่ขั้นบันไดมันสึกหรอเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราต้องเปลี่ยนยกยกชุดทิ้งเลยนะครับมาดูกันครับ ตรงนี้เป็นชุดเดือยล็อกนะครับเป็นชุดล็อกประตูที่ผมถอดออกมาจากบานบานอลูนะครับผมตรงนี้ถ้าขั้นบันไดตรงนี้มันสึกหรอแล้วนะครับมันมีรอยครูดเป็นร่องลึกมากเนี่ยนะครับหมายถึงว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวที่จะเข้าไปเกี่ยวสามนิ้วอะนะครับ ที่เวลาเราหมุนน่ะหมุนแล้วมันเปิดประตูได้น่ะมาเกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้านะครับมันก็เลยกลายเป็นร่องลึกแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับทุกคนเปลี่ยนเนี่ย ตัวกรอนนี่แหละ ยกชุดออกเลยนะครับเปลี่ยนยกชุดออกเลยก็มีแค่ สกรูสองตัวที่คอยทำหน้าที่ จับตัวกรอนไว้กับตัวบานประตูนะครับให้คลายสองตัวนี้ออกก็ยกออกมาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเวลาจะสวมก็ให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะอันนี้ฝั่งกุญแจนะครับ ก็ แทงเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะ นี่ นะครับ แล้วเราก็ใช้ เป็นลักษณะเหมือนไม้ไอติมเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปนะครับผม นี่ แล้วก็เอามือกดเข้าไป แบบนี้เองนะครับ ถ้ามันเข้าได้ง่ายๆไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรนะครับมันมันจะเข้าง่ายๆเลยนะถ้าเรากดเข้าไปแล้วมันฝืดหรือว่ามันไม่ได้เลยถึงขนาดต้องเอาค้อนเคาะอะไรเงี้ย อันนั้นต้องมาดูตรงนี้นะครับ ต้องมาดูระยะห่างตรงนี้นะครับว่ามันเข้าสนิทดีหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรติดอยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเหล็กตรงนี้มันจะเสียหายเวลาถอดมันจะลำบากนะครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็ เทสดูครับ เนี่ย test ดูอีกรอบนึง เพื่อความแน่ใจโอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดนะครับ อันนี้ก็ขันตึงมือก็พอนะครับเพราะว่าการขันน็อตบนพื้นที่ของอลูเนี่ยเกลียวของอลูเนี่ยมันอาจจะทำให้รูดได้นะทุกคนนะ อันนี้ก็เอาให้ตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องเอาแบบว่าขันแบบแน่นแน่นแน่นแล้วมันจะรูดปรื๊ดเดี๋ยวตรงนี้เกลียวจะเสียนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Bike DIY ด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ